ค วันละไม้เดียวนี่ก็อยู่แล้วนะเนี่ย มาวันนี้เราเทรดมือถือเครื่องเดียวจะไม่ใช้ indicator อะไรเลย ใช้แค่สัญญาณ Sig-Zy อย่างเดียวเทรดตามรอบเข้าตามรอบได้เป้าแล้วออกเทรดตามสัญญาณล้วนๆแบบ 100%เลยก็ตอนนี้กูก็เข้ามาที่หน้าเว็บ Sig-Zy นะ ต้องบอกไปก่อนว่ามันมีค่าใช้จ่ายสำหรับเช่าซื้อสัญญาณนะเดือนละประมาณ 3,200 บาท แต่ว่ามึงสามารถเข้าไปทดลองใช้ฟรีได้ก่อนเลยกูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายใต้โปรไฟล์นะมันสามารถแยกเป็น 2 หน้าจอให้เรากดเทรดตามได้ด้วย กดขยายไปที่หน้าจอแบบนี้ แล้วก็กดหน้าจอ home เพื่อออกมาเลย มันก็จะเด้งหน้าจอมาอย่างนี้ แล้วเราไปที่ Broker 8x กันสัญญาณรอไว้ก่อนนะ แม้เนี่ยมันจะมีเสียงดังแบบนี้ คืออย่างแรกที่กูชอบเลยคือมันไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่กูจะเทรดในคอมกูก็เทรดในมือถือมาก่อนเว้ย หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับ IQ Option นะ เพราะว่ามันเป็นเครือเดียวกัน ซึ่ง Broker 8x นี่ก็เปิดมาประมาณ 4 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาทำตลาดในไทย เขาจ่ายค่าสัญญาณ1นาทีแทนกูด้วยกูเลยใช้ Broker 8x อ่ะตอนนี้สัญญาณที่มาอยู่ สัญญาณที่ทำงานอยู่ก็คือคู่ GJ ก็ EJ เราจะเรียกตัวที่ 1 กับตัวที่4เทรดตามสัญญาณง่ายๆยังไงมึงเห็นลูกศรสัญญาณใช่ไหมที่มันเป็นรูปสีแดงๆสิ่งที่ต้องทำก็คือมาเลือกที่คู่เงินที่ตรงกับสัญญาณเลย กดซื้อขึ้นซื้อลงตามลูกศรตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปให้ถูกต้องสัญญาณ Sig-Zy Hunter มาวันหนึ่ง200คู่ได้มั้งเพราะว่ามันมาถี่เหมือนกันตั้งกราฟก็เลือกไปที่แท่งเทียนแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะเอาให้ตรงกับหน้าสัญญาณก็ตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปสัญญาณเป็นแค่ GPS ก็บอกจุดเข้าซื้อหรือว่าคาดเดาราคาในอนาคต ซึ่งกราฟตัวนี้ก็ดึงมาจากตลาดโลกเว้ยเราจะเก็บสัก 3 ไม้แล้วกันเดินเงิน 10%ของพอร์ตมีพอร์ต 6,000 ก็เทรด600 เลือกไปที่คู่เงินให้ถูกต้องตามสัญญาณเลย ตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปก็ใส่จำนวนเงินลงทุน ก็เดี๋ยวรอกดซื้อขึ้นตามสัญญาณของ AU ตอนเหลือ 2 วิสุดท้ายไงตลาด binary option ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว เราต้องบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเอง 3 2 1 ไปออเดอร์ไปที่ 600ไปทดลองใช้ฟรีก่อนกูทิ้งลิงก์มาให้แล้ว อย่าลืมไปตามไลฟ์เทรดกูด้วย ก็ในนั้นก็จะมีพวก โค้ชวนมาสอนกันสามารถเข้าไปตามไลฟ์ได้เลย สามารถเข้าไปทดลองใช้สัญญาณ หรือว่าไปลองเรียนรู้ก่อนไม่ต้องมาเติมเงินให้กูครับ ไปเติมเงินเข้าพอร์ตตัวเองก็พอ เราจะรู้ได้ไงว่ากราฟมันวิ่งถูกทางใช่ไหมเห็นไหมว่ากราฟแท่งถัดไปจะต้องเป็นสีเขียวเพราะว่าเรากดซื้อขึ้นเดี๋ยวเราไปกันที่คู่ EG กันต่อก็เดี๋ยว AU กำลังจะ win นะตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปกดซื้อขึ้นตอนเหลือ 2 วิไอ้อันนี้ win AU win ไม้แรกเลยสวยงามจริงนะถ้าเทรดแบบจะเอาเดินเงินแบบความเสี่ยงต่ำวันละไม้เดียวนี่ก็อยู่แล้วนะถ้าไม่ win ไม้แรกเราก็ต้องทบนะทบตามระบบเลยเพราะว่าสัญญาณ Sig-Zy มันก็มีระบบ stop loss ไว้ให้แล้ว 3 ไม้เราแค่เทรดตามระบบอย่างเดียวเลยก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่คู่ EJ ต่อด้วยเอ๊ะแต่เราต้องตั้งเวลาใหม่ละ5นาทีถัดไปก็เดี๋ยวเราทบไม้ 2 กันก็เดี๋ยวแวบไปเทรดคู่ EJ ด้วย 5 4 3 2 follow ขึ้น ไปครับโอเคตอนนี้ออกออเดอร์ EJ ไปด้วยนะ EJ กับ EG ไม้ละ 600 3คูณ3ไม้ก็น่าจะได้ประมาณ 1,800 หักเปอร์เซ็นต์ให้โบรกเกอร์รับค่าพื้นที่ก็น่าจะเหลือประมาณ 1,700 3 2 1 K EG win เดี๋ยวไปทบ EJ กัน โอเค มาแล้ว 3 ไม้ติด โอเค ก็เราเปิดคลิปมาประมาณ 6,000 ใช่ไหมในพอร์ต ก็ตอนนี้เป็น 7,600ดูอะไรกันเราเทรดตามสัญญาณล้วนๆ 3 ไม้ เปิด AU มา 600 มีทบ EG ด้วย อันนี้ลบไป 66 บาท ขายทิ้งไปราคาไม่ดี ก็มี 600 เปิดคลิปมา 6,000 ตอนนี้ 7,600 ถอนเลยครับ ถอนไปเลยโชว์ศักยภาพสัญญาณล้วนๆ อาจจะมีลุ้นบ้างนิดหน่อย แต่ว่าเราก็เทรดตามสัญญาณล้วนๆ เพราะฉะนั้นก็รับความเสี่ยงแบบนั้นเลย ถอนไวไหมสามไม้ก็กำไรประมาณ 1,500 1,600 อยากให้ลองเข้าไปลองใช้สัญญาณดูก่อนกูทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โปรไฟล์แล้วใต้คำอธิบายแล้ว ลองไปใช้ฟรีดูก่อนไปทดลองใช้ดูก่อนว่าเรารับความเสี่ยงแบบนี้ได้ไหมยังไงตลาด binary option ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่ไปลองใช้สัญญาณฟรีดูก่อนไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมเข้าไปตามไลฟ์ด้วย เพราะว่ากูทำไลฟ์เรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับแชร์เทคนิคในการเทรด binary option แล้วก็จะมีโค้ชคนอื่นวนมาสอนรวมๆกันด้วยดูก่อนซิว่าตังเข้าหรือยังเข้าแล้ว 1,500 บาทตามไม้ตามเป้าไปเจอกันในกลุ่มสำหรับคลิปนี้เจอกันบ๊ายบาย